ใคร งอแงมากกว่ากัน ห้ามเขียนชื่อคนอื่นนะคะไม่ต้องเขียนชื่อหนูนะคะเขียนชื่อกันสองคนนะคะ
เกือบจะเขียนบอสณวัฒน์แล้ว
งอแงมากกว่ากัน งอแงเรื่องไหนอ่ะโดยทั่วไปเหรอ
เออมัน
ทั่วไปอ่ะโดยรวมๆแล้วคะแนนโดยรวมเอาคะแนนรวม
มันตอบยากอ่ะ
ห้าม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 มองกันนะห้ามมองกันนะเดี๋ยวคนอื่นมอง อ่าพร้อมแล้วนะพร้อมยัง พร้อมแล้วเปิดคำตอบค่ะ พี่อิงฟ้าพอกัน อ่ะทำไมถึงเขียนว่าพี่อิงฟ้า
เพราะว่าพี่ฟ้าจะมีความงอแงในเรื่องของกินแบบว่าถ้าสมมติว่าอยากกินอะไรเนี่ยคือแบบบอกจะบอกอุ้ย ไม่อยากกินอันนี้อย่าพูด
คะแนนลดไปแล้วสิบ
โอ้โห
คะแนนลดสิบคะแนน
เรื่องของกินแล้วพูดคำว่า ไม่ก็คือจะเห็นพี่ฟ้าชอบงอแงกับพี่ซันบอยเรื่องแบบอยากกินน้ำม่วงเปรี้ยวอยากกินแบบ
โอเค
น้ำโค้กอะไรอย่างนี้
เหรอคะ
ใช่ใช่ก็จะแบบส่วนมากจะเห็นงอแงกับพี่ซันมากกว่า
อ่าแล้วทำไมพี่ฟ้าเขียนถึงแบบพอกัน
ใช่
หนูว่าน่าจะเป็นเรื่องเวลาทำงานด้วยกัน หลักๆเลยเรื่องแรกเลยที่จะชอบงอแงกันก็คือสวยมุมเดียวกัน ทีมงานจะรู้ทุกคนทุกคนจะรู้ว่า มันก็จะเป็นบางทีแบบคือจะเป็นคนหน้าฝั่งนี้เดียวกันถนัดหน้าอะไรเงี้ย
ที่ไม่หันไปมองหน้าเขาอะเพราะว่ามันสวยฝั่งนี้คน
เรา ซึ่ง ซึ่งวันนี้แบบเวลาเราต้องไลฟ์หรือเราต้องถ่ายรูปอะไรเงี้ยคือมันบางทีเราก็จะอยากให้รูปมันแบบออกมาดีอย่างเงี้ยละแต่ก็จะมีความกังวลไม่เหมือนกันอย่างหนูหน้าฝั่งนี้ฝั่งนี้จะอ้วนกว่าเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราอยากให้หน้าฝั่งนี้ส่วนเขาก็จะรู้สึกว่าแบบหน้าฝั่งไหนตอบกว่ากันหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ มันก็จะชอบแย่งกันในบางทีคือใครนั่งก่อนชนะจบ
นี่ไงวันนี้ไงพี่ฟ้านั่งก่อน
จริงเหรอ
ซึ่งในไลฟ์พูดตรงๆเลยนะ
อ๋อพี่ฟ้าเลยมาก่อน
ในไลฟ์วิ่งไว้น้อยครั้งมากกูได้นั่งตรงเนี้ย มานั่งก่อนตลอดเลยก็จะเป็น feel แบบแย่งกันบางทีหรือถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็คือใครถึงก่อนก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ในบางครั้งก็จะมีความแบบตลกสำหรับเรานะก็มองเป็นเรื่องตลกเลยแต่บางทีมันก็จะมีความงอแงใส่กันบ้าง
อืมวันตอนถ่ายวิ่งไวล่าสุดก็คือ
เออมันก็เป็นอย่างนั้น
เหนื่อยแล้ว <laughs> ฝั่งนี้ก็ได้ ฝั่งนี้ก็ได้